สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญา งาชาวใต้ เลขที่ 6 สาขาการบัญชี ปวส1/1ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรัณภัสร์ รัชตานพสิทธิ์ เลขที่8 สาขาวิชาการบัญชี ปวส 1/1ค่ะ
จากโครงการเครื่องกดเจลอัตโนมัติพร้อมเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ
เราจะทำกล่องอันที่2กันเลยนะคะ เริ่มจากการวัดขนาดไม้ที่เราต้องการ ความยาวอยู่ที่ 29 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 17 เซนติเมตร 4 แผ่นนะคะ และความยาว 17 เซนติเมตร ความกว้าง 15 เซนติเมตร 2 แผ่น วัดเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการตัดไม้ออกมาเลยนะคะ ตัดออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาทำการประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ไม้2แผ่นที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบเป็นฐานข้างบนกับข้างล่างนะคะ ส่วนอีก4แผ่นที่เราตัดมาได้นะคะ เราก็จะมาติดทั้ง3ด้านเลยนะคะ ส่วนอีกแผ่นเราก็จะมาทำการประกอบกันครั้งหน้านะคะ เพื่อที่เราจะทำเป็นประตูเปิดปิดได้ค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ